ความเครียดและความเบื่อรบกวนจิตใจคนให้บ้าชั่วคราว ประสบการณ์อาการบ้า เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้สึกได้จากประสบการณ์ตนเอง เช่นตอนหน้ามืดอาละวาดชนิดไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ตอนโกรธเกลียดจนหูดับ ไม่เป็นอันได้ยินเสียงอธิบาย ตอนอยากรักษาหน้าจนหัวใจมืดบอดยอมโกหกคำโต ตอนอยากได้ดีโดยไม่ต้องทำอะไรดีๆกับเขาเลย ตอนอิจฉาริษยาจนอยากแช่งให้ชีวิตเขาพัง ตอนเข้าข้างตัวเองแบบลืมโลกลืมความผิดตัวเองหมด ตอนงมงายหลับหูหลับตาเชื่อแบบไม่ต้องการข้อพิสูจน์และอื่นๆ สรุปคือถ้าของขึ้นยอมให้อารมณ์ครอบงำ สติหลุดลืมวิธีใช้เหตุผล จิตของคนเราดิ่งเข้าสู่ภาวะบ้าชั่วคราวนอกเขตกักกันได้ทุกเมื่อ ว่ากันว่าความเครียดและความเบื่อในปัจจุบัน รบกวนจิตใจคนในออฟฟิศให้บ้าชั่วคราวง่ายขึ้น เจ้านายบ้าใส่ลูกน้องลูกน้องบ้าใส่เจ้านายเพื่อนร่วมงานบ้าใส่กัน จนคุณอาจแปลกใจทีๆกระทั่งขี้เกียจแปลกใจแล้วว่า คนเนี้ยก็เป็นไปได้กับเขาด้วย เหมือนโรคร้ายระบาดแบบห้ามไม่อยู่เสียแล้ว ถ้าถอยออกมาหนึ่งก้าวเป็นผู้ดูไม่ลงเล่นเอง คุณจะรู้ว่าไม่มีใครเถียงคนบ้าชนะ เพราะตรรกะของคนบ้าจะป่วนระบบความคิดของคู่เถียงให้รวนตาม เรื่องไม่จริงก็ยกเอามาอ้างให้มันจริง เรื่องไม่เกี่ยวก็ยกเอามาพูดให้มันเกี่ยว เรื่องคิดไปเองก็ยกเอามาบังคับให้คนอื่นทึกทักตามไปด้วย คำแรกๆที่คุณเถียงกับคนบ้าอาจตรงเหตุตรงผล แต่คำหลังๆที่คุณยังไม่เลิกเถียงกับคนบ้า อาจผิดเพี้ยนออกอ่าวหาฟังไม่เจอชนิดที่รู้สึกได้เดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องรอระลึกในภายหลัง แต่บางทีรู้ทั้งรู้เช่นนั้นคุณก็อาจอดไม่ได้เผลอร่วมบ้าโดยไม่ทันตั้งตัว ทางที่ดีคือเตือนตัวเองไว้ก่อนตั้งใจไว้ก่อนว่า อย่าคิดเอาชนะคนบ้า ถ้ารู้สึกว่าใครบ้าชั่วขณะขึ้นมาให้ยอมยอมไปก่อนหรือถอยออกมาห่างๆหากโดนตามราวีอย่างจะแกล้งให้คุณบ้าตามให้ได้ วิ่งหนีได้ก็วิ่งหนีเลยอย่ามัวลังเลคิดรักษาศักดิ์ศรี ยังไงมันก็ไม่มีศักดิ์ศรีในหมู่คนบ้าอยู่ดีแหละครับ